สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยกันถึงเรื่องราวที่ต้องบอกว่าเป็นหนึ่งในเรื่องราวการพลิกผันที่น่าทึ่งที่สุดในประวัติศาสตร์ศาสนาเลยก็ว่าได้นะครับ เป็นเรื่องราวของชายคนหนึ่งที่เปลี่ยนจากมหาโจรผู้โหดเหี้ยม กลายมาเป็นพระอรหันต์ผู้เป็นที่เคารพ นี่คือเรื่องราวขององคุลิมาลครับ คำถามที่น่าคิดมาก ๆ เลยนะครับ คนคนหนึ่งที่เคยเป็นถึงฆาตกรต่อเนื่องเนี่ย สังหารคนมามากมายนับไม่ถ้วน จะสามารถเปลี่ยนแปลงตัวเอง จนบรรลุธรรมขั้นสูงสุดได้จริงหรอ เป็นคำถามที่ท้าทายความเชื่อของเราในเรื่องการให้อภัย แล้วก็ศักยภาพของมนุษย์แบบสุด ๆ เลยล่ะครับ ก่อนที่เราจะไปถึงจุดนั้น เราต้องย้อนกลับไปดูที่จุดเริ่มต้นของเขาก่อน ซึ่งบอกเลยว่ามันไม่ได้เริ่มต้นจากการเป็นฆาตกรเลยนะครับ แต่เริ่มจากการเป็นชายหนุ่มที่อนาคตไกลมากๆคนหนึ่ง ชื่อเดิมของเขาเนี่ยชื่อว่าอหิงสกะ ฟังดูแล้วความหมายดีมากเลยนะครับ แปลว่าผู้ไม่เบียดเบียน ซึ่งมันช่างตรงกันข้ามกับสิ่งที่เขาทำในเวลาต่อมาอย่างสิ้นเชิงเลย คือพื้นเพเขาดีมากนะครับ เป็นถึงลูกปุโรหิต เรียนก็เก่ง เป็นนักเรียนดีเด่นของมหาวิทยาลัยตักศิลาเลยก็ว่าได้ เป็นที่รักของอาจารย์สุดๆ เลยครับ แต่แล้วจุดเปลี่ยนครั้งใหญ่ในชีวิตเขาก็มาถึงครับ มันเริ่มจากเรื่องง่าย ๆ ที่เราเห็นได้ทั่วไปเลย ความอิจฉา เพื่อนๆ เห็นเขาเก่งกว่า ได้รับความรักจากอาจารย์มากกว่า ก็เลยรวมหัวกันใส่ร้าย ที่มันเลวร้ายที่สุดก็คือ อาจารย์ดันไปเชื่อคำยุยงนั้น แล้วก็วางแผนกำจัดศิษย์เอกของตัวเอง ด้วยการออกอุบาย สั่งให้เขาไปฆ่าคนให้ครบ 1,000 คน แล้วเอานิ้วมาทำเป็นพวงมาลัยเพื่อบูชาครู โห คิดดูสิครับ จากคนที่ไว้ใจที่สุด กลายมาเป็นคนที่ผลักเขาลงนรกทั้งเป็น และนับตั้งแต่วันนั้น อหิงสกะ ชาผู้สดใสก็ได้ตายจากไป แล้วที่ถือกำเนิดขึ้นมาแทนก็คือฆาตกรที่ใครๆได้ยินชื่อก็ต้องขนหัวลุก แล้วเขาก็ทำตามคำสั่งนั้นจริง ๆ ครับ ฆ่าคนไปเรื่อย ๆ จนครบ 999 คน โอ้โห มันเป็นความโหดเหี้ยมที่เกิดจากความเข้าใจผิด ความหลงผิดที่น่าเศร้าจริง ๆ ครับ ชื่ออังคุลิมาลที่เราคุ้นเคยกันเนี่ย ก็มาจากตรงนี้แหละครับ อังคุลิแปลว่านิ้ว มารก็คือพวงมาลัย ก็คือพวงมาลัยนิ้วมือนั่นเอง เขาตัดนิ้วของเหยื่อทุกคนมาร้อยเป็นสร้อยคอ เพื่อจะนับว่าฆ่าไปกี่คนแล้ว กลายเป็นเหมือนสัญลักษณ์ของมัจจุราชเดินดินไปเลย เรื่องราวมันพีคขึ้นไปอีกครับ เมื่อเหยื่อคนสุดท้าย คนที่ 1,000 คนที่เขาตั้งใจจะฆ่าเพื่อจบภารกิจนี้ กลับกลายเป็นคุณแม่ของเขาเอง นางมันตานี คือคุณแม่เนี่ยได้ข่าวว่าลูกชายกลายเป็นมหาโจรก็เป็นห่วง เดินทางเข้าป่ามาเพื่อจะเตือนให้ลูกหนีไป แต่กลายเป็นว่ากำลังจะกลายเป็นเหยื่อคนสุดท้ายของลูกตัวเอง และในวินาทีที่ความเป็นมนุษย์ของเขากำลังจะหมดสิ้นลง ในจังหวะที่เขากำลังจะทำกรรมที่หนักที่สุดในพุทธศาสนา นั่นก็คือการฆ่าแม่ของตัวเอง จุดเปลี่ยนที่สำคัญที่สุดของเรื่องนี้ก็ได้เกิดขึ้นครับ พระพุทธเจ้าได้เสด็จมาโปรด พอองคุลิมาลเห็นสมณะเดินอยู่ข้างหน้า เป้าหมายก็เปลี่ยนทันทีเลยครับ เขาทิ้งแม่ไว้แล้วก็วิ่งไล่ตามพระพุทธองค์ กะว่าคนนี้แหละเหยื่อคนที่พันของเขา แต่ที่มันน่าแปลกก็คือ ไม่ว่าเขาจะเร่งฝีเท้าแค่ไหน วิ่งจนสุดกำลัง ก็เข้าใกล้พระพุทธองค์ไม่ได้เลย พระองค์ก็ยังคงเดินได้ท่าทีสงบปกติ จนองคุลิมาลเหนื่อยหอบ ท้อใจไปหมด สุดท้ายพอวิ่งตามไม่ไหวจริง ๆ เขาก็เลยตะโกนออกไปสุดเสียงเลยครับ หยุดก่อนสมณะ หยุดก่อน คือมันเป็นคำสั่งที่ตำไปด้วยความโมโห แล้วก็ความจนปัญญาของเขาแล้ว แล้วคำตอบที่ได้กลับมานี่แหละครับ คือประโยคที่เปลี่ยนชีวิตของเขาไปตลอดกาล พระพุทธองค์ตรัสกลับมาด้วยน้ำเสียงที่เรียบนิ่งและสงบว่า เราหยุดแล้ว ท่านต่างหากที่ยังไม่หยุด โอ้โห คำพูดนี้มันหยุดองคุลิมาลได้แบบชะงัดเลยครับ คือคำว่าหยุดในที่นี้เนี่ย มันมีความหมายสองชั้นซ้อนกันอยู่ ในมุมขององคุลิมาล หยุดก็คือหยุดเดิน หยุดวิ่ง หยุดด้วยร่างกายเฉยๆ แต่คำว่าหยุดของพระพุทธเจ้าเนี่ย มันลึกซึ้งกว่านั้นมาก มันหมายถึงการหยุดเบียดเบียน หยุดทำชั่ว หยุดสร้างกรรม ในขณะที่องคุลิมาลถึงตัวจะหยุดวิ่งแล้ว แต่ใจของเขาอะน่ะยังไม่เคยหยุดคิดที่จะฆ่าเลย พอได้ยินแบบนั้น สติปัญญาที่เคยมีมาแต่เดิมของอหิงสกะก็กลับคืนมาทันทีเลยครับ เขาเข้าใจความหมายที่ซ่อนอยู่ในคำพูดนั้นอย่างถ่องแท้ วินาทีนั้นเอง เขาทิ้งดาบทิ้งอาวุธทุกอย่างลง แล้วก็ก้มลงกราบแทบพระบาทของพระพุทธเจ้า ทูลขอบวชทันที นี่แหละครับ คือจุดเปลี่ยนจากมหาโจรสู่อนุสาวก ทีนี้ ถึงแม้ว่าองคุลิมาลจะได้บวชแล้ว กลับตัวกลับใจแล้ว แต่มันไม่ได้หมายความว่าทุกอย่างจะถูกลบล้างไปนะครับ ผลของการกระทำในอดีต มันยังคงตามมาส่งผลอยู่ นี่คือเรื่องของกรรมครับ ในทางพุทธศาสนาเนี่ยครับ มันมีกรรมประเภทหนึ่งที่เรียกว่า ทิฏฐธรรมเวทนียกรรม พูดง่ายๆก็คือ กรรมที่ส่งผลทันทีในชาตินี้เลย ไม่ต้องรอชาติหน้า และนี่คือสิ่งที่พระองคุลิมาลต้องเจอครับ แม้ว่าท่านจะปฏิบัติธรรมจนบรรลุเป็นพระอรหันต์แล้วก็ตาม ทุกวันที่ท่านออกไปบิณฑบาตเนี่ย ท่านจะโดนชาวบ้านที่ยังโกรธแค้นขว้างปาด้วยก้อนหินบ้าง ท่อนไม้บ้าง คือบางทีเขาไม่ได้ตั้งใจจะปาใส่ท่านโดยตรงนะ อาจจะปาไล่วัวไล่หมา แต่ก้อนหินมันกลับเลี้ยวมาโดนท่านซะอย่างนั้น จนแบบหัวแตกเลือดอาบ บาดแตก จีวรขาด เป็นแบบนี้แทบทุกวันเลยครับ นี่คือภาพที่ชัดเจนมากๆของคำว่ากฎแห่งกรรมมันยุติธรรมเสมอ ครั้งหนึ่งท่านก็กลับไปเฝ้าพระพุทธเจ้า ในสภาพที่บาดเจ็บแบบนั้นแหละครับ พระพุทธองค์ก็เลยตรัสสอน บอกให้ท่านอดทนไว้ แล้วก็ชี้ให้เห็นว่าความเจ็บปวดที่ท่านได้รับอยู่ตอนนี้น่ะ มันเป็นแค่เศษกรรมเล็ก ๆ เท่านั้นเอง ถ้าเทียบกับกรรมที่ท่านทำไว้ ซึ่งจริง ๆ แล้วมันหนักหนาพอที่จะทำให้ท่านต้องไปตกนรกเป็นหมื่นๆปีเลยนะ การที่ท่านได้รับผลกรรมในชาตินี้ ก็เหมือนเป็นการผ่อนกรรมหนักให้เป็นเบาไป เอาล่ะครับ หลังจากที่เราได้ฟังเรื่องราวชีวิตที่เข้มข้นขนาดนี้ไปแล้ว ทีนี้เรามาดูกันดีกว่าว่าเรื่องราวของพระองคุลิมาลเนี่ย เขาทิ้งบทเรียนอะไรไว้ให้เราได้เรียนรู้กันบ้าง มรดกชิ้นแรกที่ท่านทิ้งไว้ บอกเลยว่าน่าทึ่งแล้วก็คาดไม่ถึงมากๆครับ นั่นก็คือบทสวดอังคุลิมาลปาริต ซึ่งเป็นบทสวดมนต์สำหรับให้หญิงที่ตั้งครรภ์คลอดลูกง่ายและปลอดภัย คือเรื่องมันเกิดจากตอนที่ท่านไปเห็นผู้หญิงคนหนึ่งเจ็บท้องจะคลอดลูกแต่คลอดยากมาก ท่านก็เลยตั้งสัจจะอธิษฐานว่า นับตั้งแต่ข้าพเจ้าได้เกิดใหม่ในธรรมวินัยนี้ ข้าพเจ้าไม่เคยมีเจตนาจะพรากชีวิตสัตว์เลย ด้วยพลังของคำสัตย์นั้น ผู้หญิงคนนั้นก็คลอดลูกออกมาอย่างปลอดภัยครับ ดูสิครับ จากคนที่เคยเป็นผู้ทำลายชีวิต กลับกลายมาเป็นผู้ปกป้องชีวิตใหม่ เป็นการเปลี่ยนแปลงที่สมบูรณ์จริง ๆ ถ้าจะให้สรุปบทเรียนสำคัญจากเรื่องนี้ ผมว่ามีอยู่ 3 ข้อหลักๆ เลยครับ ข้อแรกคือพลังของครูและคนรอบข้าง การมีกัลยาณมิตรที่ดีก็พาเราไปสู่ทางสว่าง แต่ถ้าเจอคนไม่ดี เจอครูที่ไม่ดี ก็อาจจะพาเราไปสู่ความพินาศได้เหมือนกัน ข้อ 2 กฎแห่งกรรมนั้นเที่ยงธรรมเสมอ ทำอะไรไว้ก็ต้องได้รับผลแบบนั้น การกลับใจไม่ได้แปลว่าหนี้กรรมจะหายไป และข้อสุดท้ายที่สำคัญที่สุดเลยก็คือ ศักยภาพในการเปลี่ยนแปลงของมนุษย์เราเนี่ยแหละครับ มันไม่มีคำว่าสายเกินไป ไม่ว่าอดีตจะเคยผิดพลาดเลวร้ายแค่ไหน ถ้าเราเปลี่ยนความคิด เปลี่ยนมุมมองจากที่ผิดให้เป็นถูกได้ ชีวิตก็เปลี่ยนได้เสมอ สุดท้ายนี้ เรื่องราวขององคุลิมาลก็ทิ้งคำถามที่ทรงพลังมาก ๆ ไว้ให้เราได้ขบคิดกันนะครับ ว่าถ้าขนาดฆาตกรที่ฆ่าคนมาเกือบพันคน ยังสามารถเปลี่ยนแปลงตัวเอง จนเข้าถึงความจริงอันสูงสุดของชีวิตได้ แล้วอะไรล่ะครับ คือขีดจำกัดที่แท้จริงของศักยภาพที่ซ่อนอยู่ในตัวของมนุษย์เราทุกคน